ในคลิปนี้นะครับก็จะมานำเสนอหัวข้อที่น่าสนใจมากนะครับ ที่หลายๆคนสงสัยก็คือระบบ UASB เนี่ยมันดีกว่า Covered Lagoon ยังไงนะฮะในคลิปนี้มีข้อดีมาเล่าให้ฟัง แปด ข้อด้วยกันนะครับนะฮะหลายคนอาจจะคิดว่าระบบผลิตแก๊สชีวภาพที่ใช้กันอยู่ในปัจจุบันเนี่ยมันก็เหมือนเหมือนกันนะฮะเออมันก็เป็นบ่อแล้วก็คลุมผ้าผ้าใบ เอช ดี พี อี ใช่ไหมครับแล้วก็ได้แก๊สชีวภาพเหมือนกัน แต่ทีนี้จริงๆแล้วอ่ะในทางด้านเทคนิคอ่ะมันมีความแตกต่างกันอยู่นะครับ ซึ่งในคลิปนี้ก็จะมานำเสนอว่าระบบ UASB ที่เป็นรูปแบบถังนะฮะกับ Covered Lagoon เอช ดี พี อี เนี่ยมันมีข้อดีข้อเสียต่างกันยังไงนะครับ เริ่มเลยนะครับ ข้อที่หนึ่งก็คือระบบถัง UASB เนี่ยมีประสิทธิภาพในการกำจัด COD สูงกว่าระบบบ่อนะฮะเพราะ UASB เนี่ยสามารถกำจัดสารอินทรีย์ได้รวดเร็วนะครับและมีประสิทธิภาพการกำจัดที่สูงสุดถึง เก้าสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ระบบ Covered Lagoon ปกติเนี่ยกำจัดได้แค่ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับ และข้อสองก็คือเมื่อประสิทธิภาพการกำจัด COD สูงกว่าเนี่ยทำให้ระบบ UASB สามารถผลิตแก๊สชีวภาพได้เปอร์เซ็นต์มีเทนที่มากกว่านะฮะในระบบ Covered Lagoon เพราะว่าระบบ UASB เนี่ยมันมีการออกแบบนะครับให้สามารถไล่ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยออกจากแก๊สชีวภาพนะฮะออกจากน้ำเสียได้ดีกว่านะฮะทำให้เปอร์เซ็นต์มีเทนในแก๊สชีวภาพเนี่ยสูงประมาณ หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ทีเดียวนะครับในขณะที่ระบบแบบลากูนเนี่ยไม่สามารถทำได้นะครับทำให้สัดส่วนก๊าซมีเทนจะอยู่ระหว่างประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะอันนี้คือข้อที่สอง ส่วนข้อที่สามก็คือขนาดของถัง UASB เนี่ยเล็กกว่าระบบ Covered Lagoon มากเลยนะครับ เพราะว่า loading rate ที่ใช้ในการออกแบบ UASB เนี่ยมันสูงกว่าระบบลากูน ห้าถึงสิบ เท่านะครับ ปริมาตรของถังเนี่ยก็เลยน้อยกว่า ใช้พื้นที่ footprint เนี่ยก็เลยน้อยกว่าด้วยนะครับทำให้ค่าก่อสร้างของระบบนะฮะก็เล็กลงไปด้วยนะครับในการใช้ที่ดินนะครับ ก็เหมาะกับโรงงานที่มีพื้นที่ไม่ได้เยอะมากนะครับนะฮะเพราะจะทำให้ประหยัดที่ดินด้วย เพราะเดี๋ยวนี้ที่ดินก็มีมูลค่าค่อนข้างสูงนะครับ ส่วนข้อที่สี่ก็คือตะกอนเม็ดจากระบบ UASB เนี่ยที่เรียกว่า granular sludge เนี่ยสามารถนำไปขายนะครับ สร้างรายได้ให้กับโรงงานอีกทางหนึ่งด้วยนะฮะในบางที่เนี่ยสามารถขายได้มูลค่าถึงประมาณ พัน บาทต่อ หนึ่ง ตันเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งระบบลากูนเนี่ยไม่มีตะกอนเม็ดนะก็ขายไม่ได้นะก็ไม่ได้ไม่มีรายได้ตรงนี้นะครับ เรามาต่อกันในข้อดีข้อที่ห้านะครับของระบบ UASB นะครับก็คือระบบ UASB เนี่ยถ้ามีตะกอนเพียงพอนะฮะตะกอนเม็ดสามารถเริ่มต้นเดินระบบได้ภายในระยะเวลาแค่หนึ่งเดือนเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งก็จะสามารถผลิตแก๊สชีวภาพได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ออกแบบไว้นะครับแต่ถ้าเป็น Covered Lagoon เนี่ยบ่อมันใหญ่มากเนี่ยกว่าจะเดินต้นเดินระบบได้จริงๆเนี่ยอาจจะใช้เวลาถึง สี่ถึงหก เดือนเลยทีเดียวนะครับเพราะเราไม่สามารถไปเร่งปฏิกิริยาอะไรมันได้ นะครับ ข้อดีข้อที่หกของระบบ UASB ก็คือสามารถเดินระบบได้นิ่งกว่าระบบ Covered Lagoon นะครับซึ่งการจะเดินระบบได้นิ่งกว่าผลิตก๊าซได้นิ่งกว่าเนี่ยมันจะต้องอาศัย โอเปอเรเตอร์นะครับที่มีความ เข้าใจในตัวแบคทีเรียแล้วก็เข้าใจในการเดินระบบด้วยนะครับแต่จริงๆแล้วมันไม่ได้ยากไม่ได้ซับซ้อนนะฮะสามารถทำได้ง่ายๆเพราะว่าระบบเนี่ยมีมาใช้ในเมืองไทยมาผมว่าก็เกือบยี่สิบกว่าปีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีคนที่มีทักษะทางด้านนี้อยู่มากมายเลย นะฮะส่วนข้อที่เจ็ดนะครับของระบบ UASB ข้อดีข้อที่เจ็ดก็คือค่าบำรุงรักษาถูกกว่านะฮะในระยะยาวนะฮะทำไมถึงถูกกว่านะครับบางคนอาจจะเถียงว่า โอ้ Covered Lagoon เนี่ยมันง่ายนะมันแค่ผ้าใบคลุมผ้าแล้วก็จบแล้วนะครับแต่อย่าลืมนะครับว่าระบบ Covered Lagoon เนี่ยจะต้องมีการ ลอกนะฮะตะกอนก้นบ่อเนี่ยทุกๆ สามถึงห้า ปีนะเพราะมันเกิดการตกตกตะกอนสะสมของตะกอนเนี่ยซึ่งตรงเนี้ยทำให้ระบบเนี่ยก็ต้องหยุดเดินนะครับเราก็สูญเสียการประหยัดพลังงานสูญเสียรายได้จากการขายไฟฟ้าหรือขายแก๊สนะครับ นอกจากนี้เนี่ยยังต้องใช้กระบวนการมหาศาลเลยนะครับอาจจะมีเรื่องของการโดนร้องเรียนจากชาวบ้านรอบข้างด้วยเพราะว่าเวลาเราเปิดบ่อเนี่ยก็จะมีกลิ่นเหม็นนะครับทำให้ระบบถัง UASB เนี่ยที่ควบคุมด้วยระบบ พี แอล ซี และ SCADA นะฮะมีการจัดการตะกอนที่มีประสิทธิภาพเนี่ยค่าใช้จ่ายเนี่ยระยะยาวจึงถูกกว่านะครับ ส่วนข้อที่แปดนะครับระบบ UASB เนี่ยก็มีความปลอดภัยสูงกว่านะฮะระบบ Covered Lagoon นั่นเองนะฮะเพราะว่ามันเป็นถังนะครับแล้วก็เป็นถังคอนกรีตที่มีความแข็งแรงทนทานนะฮะโดนลมพายุก็ไม่ได้มีการเสียหายอะไรนะครับในขณะที่แบบ Covered Lagoon เนี่ยเราคุมด้วยผ้าใบ เอช ดี พี อี เนี่ยถ้าเกิดว่าออกแบบไม่ดีนะฮะไม่มีการควบคุมเรื่องของน้ำหนักนะครับเวลาลมพายุเข้ามาปุ๊บเนี่ยก็อาจจะตีผ้าใบทำให้เกิดการฉีกขาดนะฮะแล้วก็ผ้าใบเปิดนะฮะพอเปิดปุ๊บเนี่ยแก๊สชีวภาพที่มีอยู่ก็มีความเสี่ยงในเรื่องของความปลอดภัยที่ทำให้เกิดการระเบิด หรือกระทั่งผ้าใบ เอช ดี พี อี อาจจะมีการรั่วซึมของแก๊สชีวภาพออกมานะครับตัวแก๊สมีเทนกับคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยไม่ได้มีผลต่อสุขภาพเท่าไหร่ แต่ก๊าซไฮโดรเจนซัลไฟด์ตัวเนี้ย มีผลต่อสุขภาพมากนะครับแม้เพียงแค่ สิบ พี พี เอ็ม เนี่ยก็สามารถส่งผลให้เกิดการระคายเคืองของทางเดินหายใจของผู้ที่ได้กลิ่นเข้าไปนะครับแต่ถ้าเกิดสูงถึงระดับ หนึ่งร้อย พี พี เอ็ม ขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ย ทำให้เกิดการหมดสติของคนที่สูดดมเข้าไปได้นะครับ สูดดมครั้งเดียวหมดสติเลยนะครับ จึงเป็นเหตุผลที่ทำไมเนี่ยเวลาการเข้าไปในระบบปิดอับอากาศนะครับ ในถังบำบัดน้ำเสียเนี่ยบางทีถึงเกิดการสูญเสียชีวิตขึ้นมานะครับ ก็เป็นเรื่องน่าเศร้านะครับ ซึ่งทุกคนจะต้องระมัดระวังในเรื่องนี้ด้วยนะครับ นะครับ อันนี้ส่วนท้ายแล้วก็คือหวังว่าทุกคนที่ได้ชมคลิปนี้มาจนจบเนี่ยก็มีความเข้าใจ แล้วก็สามารถนำความรู้ที่ได้ในวันนี้นะครับ จากคลิปนี้ไปใช้ในการเลือกระบบผลิตก๊าซชีวภาพหรือบำบัดน้ำเสียได้นะครับ แล้วถ้าหากสนใจระบบแบบนี้จริงๆเนี่ย สามารถติดต่อที่บริษัทปภพได้นะครับ ตามรายละเอียดที่อยู่ด้านล่างของคลิปนี้นะครับใน description หรือติดต่อที่ ไลน์ Official ปภพนะครับ แอปไซน์ ปภพ นะฮะ P A P O P ในคลิปนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม YouTube Channel ของเรา เรายังมีคลิปที่น่าสนใจอีกเป็นจำนวนมาก ท่านสามารถเลือกดูได้โดยคลิกที่คลิปวิดีโอเหล่านี้ และหากท่านไม่ต้องการพลาดคลิปใหม่ๆจากเรา กรุณากด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้เราด้วยนะคะ ไปก่อนนะคะ บาย